สวัสดีครับ ผมโปรแก๊ปนะครับ วันนี้ผมได้ ทำการ อัดคลิปนะครับ สอนกอล์ฟมือใหม่นะครับ ฝึก ตีตอนนี้คือขึ้นสวิงแล้ว จะขึ้น full swing นะครับ ก็ดูว่าเราไม่มีการตัดต่อ แต่เราใช้การสอนสดนะครับเอาลองดูนะครับนี่คุณตะวันนะครับ นะครับ สวัสดี
ค่ะ
โอเค เดี๋ยวลองดูนะครับเราเริ่มกันเลยนะครับโอเคพร้อมนะครับ set up นะครับ คุณตะวันเรียนนี่ชั่วโมงที่6นะครับ นี่นะครับโอเค พร้อมครับ ดูนะครับเดี๋ยวตีใช้แบบเซลฟี่นะครับ พร้อมไหมครับโอเค สวยงามจบไม่เป็นไรโอเคครับ ใช่เลย โอเคครับ ถือว่าโอเคนะครับ เยี่ยมเลย งั้นเดี๋ยวไว้เจอคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ